สวัสดีเจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ช็อปนี่นะเจ้า ซึ่งก็เป็นช็อปที่ใกล้ๆกับโรงแรมก็ดูว่า จะมีผลไม้อาหารอะหยังต่างๆนะเจ้า
Thank you. Bye.
ก็ดูว่าอาหารของคนประเทศโครเอเชียว่าเขาเป็นแบบไหนเนาะ มะกอก เพิ่นฮ้องหยัง มะกอกติ ภาษาไทย <laughs> สินค้าก็จะเหมือนของทั้งฟินแลนด์เหมือนกันนะเจ้าเนี่ย ยี่ห้อเนี่ย เหมือนกันเลย แล้วก็พวกของใจ๊อิหยังต่างๆ อันนี้คือจะเป็นสกุลเงินบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย เรียกสั้นๆว่าเป็นคมแล้วกัน ซึ่งก็จะเป็นนี่ อาหารมงอาหารแมว อาหารหมา อาหารอะหยัง เหล้ายาป่าปิ้งต่างๆเนาะ โยกงโยเกิร์ต ก็คือแบบเป็นแบบ อันนี้นมก็จะเป็นแบบบรรจุแพ็คแบบนี้ เหมือนบ้านเรา เหมือนทุกอย่างอะเจ้า ก็เป็นยุโรปสไตล์ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่ก็จะเป็นพวกขนมปงขนมปังอะหยัง นี่ แค่นี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า